ในลำดับต่อนนี้ไป ท่านจะได้พบกับการแสดงละครในวรรณคดี เพื่อเป็นการสดุดีพระสุนทรภู่ครูกระวีศรีชาติไทย เรื่องพระอภัยมณี ตอนหนีนางผีเสื้อสมุทรถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมได้ณบัดนี้
ผีเสื้อสมุทรมีบุตรชาย หน้าตาเหมือนพระอภัยมณี แต่ดวงตาแดงเหมือนพระอาทิตย์ มีกำลังดังพระยาช้าง มีเขี้ยวเหมือนนางผีเสื้อสมุทร พระอภัยมณีทรงรักใคร่เฝ้าเลี้ยงดูมาได้8 ปี จึงให้ชื่อว่าสินสมุทร และสอนเป่าปี่และเพลงอาวุธให้ นางผีเสื้อสมุทรด้วยความหิวโหยจึงทำเป็นอ้างว่าจะออกไปหาอาหารมาให้พระอภัยมณีและสินสมุทร
พี่ไพคะ น้องขอออกไปหาอาหารก่อนนะเพคะ
จ้ะ น้องหญิง
พี่ไพและสินสมุทรห้ามออกไปข้างนอกโดยเด็ดขาดนะเพคะ มันอันตราย
จ้ะ น้องหญิง พี่จะไม่ออกไปข้างนอก
ฝ่ายสินสมุทรไม่ห่างจากพระบิดา ซึ่งรักพ่อมากกว่าแม่มานาน เพราะพ่อไม่ดุตนเหมือนแม่ และได้เห็นพระอภัยทรงหลับอยู่จึงหนีไปวิ่งเล่น
อ้าว เสด็จพ่อหลับอยู่นี่นา ไปหาอะไรทำดีกว่า
เมื่อสินสมุทรวิ่งเล่นอยู่ในถ้ำก็ไปเห็นแผ่นหินปิดปากถ้ำไว้ จึงลองผลัก ปากถ้ำเปิดออก สินสมุทรได้เห็นหาดทรายงามมากไม่เคยเห็น จึงตื่นเต้นออกวิ่งเล่นและโดดลงน้ำด้วยความที่มีเชื้อนางผีเสื้อสมุทรจึงดำผุดลงน้ำทั้งวันก็สามารถกลั้นหายใจได้ ยิ่งถูกน้ำก็ยิ่งมีกำลังจนกระทั่งสินสมุทรได้พบกับฝูงเงือก
ชมพู่
นี่พวกเจ้าเป็นใครกัน พวกเจ้าเป็นคนทำไมมีหางเหมือนปลา นี่ข้าถามแล้วทำไมไม่ตอบ ข้าเริ่มโมโหแล้วนะ ได้
หลังจากที่สินสมุทรจับเงือกเฒ่าได้จึงลากขึ้นกลางหาดเพราะเห็นว่ามีรูปร่างประหลาด จึงจะเอาไปให้พระอภัยมณีดู เมื่อถึงถ้ำก็ตะโกนเรียกหาบิดา พระบิ
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละ เสด็จพ่อ
นี่เจ้าเปิดแผ่นหินเหรอสินสมุทร บรรลัยแล้วล่ะงานนี้ ลูกรู้ไหม ถ้าแม่ของเจ้ารู้จะโกรธมาก ด้วยกลัวจะพาพ่อหนีแล้ว เราจะพากันตายหมดนะลูก
ทำไมแม่ต้องโกรธพ่อด้วยล่ะ
สินสมุทรได้ฟังก็สงสัยจึงถามพระอภัยมณี พระอภัยมณีจึงเล่าเรื่องราวให้สินสมุทรฟัง เมื่อสินสมุทรได้ฟังก็ร้องไห้ เสียใจที่แม่เป็นยักษ์ ฝ่ายเงือกน้ำนั้นฟังภาษามนุษย์รู้เรื่อง จึงขอให้พระอภัยมณีไว้ชีวิต และจะให้ตนทำอะไรก็ได้
ท่านได้โปรดปล่อยข้าไปเถิด ข้าขอชีวิต จะให้ข้าทำอะไรก็ได้ ไว้ชีวิตข้าเถิด
ได้ ข้าจะไว้ชีวิตท่าน แต่ข้าต้องการหนีนางผีเสื้อสมุทร แต่ไม่รู้ว่าที่นี่เป็นที่ใด
ข้าทราบดีที่นี่คือแม่น้ำอโนมาน เขตของนางผีเสื้อสมุทร ทิศเหนือเป็นมหิงสสิงขร ทิศใต้เป็นเกาะแก้วพิสดาร ต้องใช้เวลา7 วันถึงจะเดินทางถึง
หลังจากที่พระอภัยมณีได้ฟังคำเงือกก็ค่อยจะบรรเทาทุกข์ในใจไปได้ เมื่อคุยกันเสร็จจึงให้สินสมุทรไปส่งเงือกถึงปากถ้ำ แล้วให้สินสมุทรดันประตูหินมาปิดเหมือนเดิม ฝ่ายผีเสื้อสมุทรเมื่อขึ้นจากฝั่งน้ำจึงเก็บผลไม้พอประมาณแล้วเดินทางกลับ เมื่อเห็นแผ่นหินปิดอยู่ก็เปิดแผ่นหินและนิมิตตนเป็นมนุษย์แล้วเดินเข้ามาหาพระอภัยมณีและสินสมุทร
เสด็จแม่กลับมาแล้วเหรอพะเยะค่ะ
อืม พี่ไพน้องเก็บผลไม้มามากมายเลยเพคะ ลองกินสิเพคะ
สินสมุทรมากินผลไม้กับพ่อมา แล้วเจ้าไม่กินเหรอ
ไม่เพคะ น้องกินมาแล้ว
เมื่อพบค่ำพระอภัยมณีก็ทำท่าเหมือนรักนางผีเสื้อสมุทรโดยคิดหาทางหว่านล้อมนางผีเสื้อสมุทร ฝ่ายนางผีเสื้อสมุทรเมื่อจะพรากจากลูกผัวก็ได้เกิดนิมิตฝันว่า เห็นเทวดาที่อยู่เกาะนั้นมาทำลายถ้ำแล้วเอาค้อนใหญ่ทุบนางจนแทบสิ้นชีวิตจากนั้นจึงควักเอาดวงตาของนางไป
เจ้าเป็นอะไรไปหรือ
น้องฝันร้ายเพคะ มีเทวดาเอาค้อนมาทุบน้องและเอาตาของน้องไปเพคะ
เสร็จกูแน่อียักษ์ พี่บอกว่าฝันของเจ้านั้นร้ายนะ เทวดาที่เจ้าเห็นคือมัจจุราช และฝันครั้งนี้อาจทำให้เจ้าตายได้ ซึ่งพี่ไม่อยากให้เจ้าตายเลย พี่เสียใจ โธ่ เจ้าต้องจากพี่ พี่คงอยู่ไม่ได้
และมีทางแก้ไหมเพคะ
วิธีแก้นี้มีมาแต่โบราณ เจ้าจะต้องบำเพ็ญศีลภาวนาที่ตีนเขาผู้เดียว โดยอดข้าวอดปลา3 วัน แล้วจะรอดตาย
เพคะ หม่อมฉันจะทำ
เมื่อบอกลากันเสร็จ นางยักษ์ก็เดินทางไปบำเพ็ญศีล โดยระหว่างที่บำเพ็ญศีลนั้น ด้วยใจที่ไม่สงบ คิดแต่ว่าเสด็จพี่สามีของตนจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร ก็นั่งสมาธิไปด้วยใจที่ไม่สงบ กระวนกระวายอยู่ตลอดเวลา ฝ่ายพระอภัยมณีและสินสมุทรเมื่อเงือกมาตามนัดหมาย โดยพาพ่อและแม่ของนางมาด้วย ข้าได้มาตามที่เรานัดหมายแล้ว ท่านพร้อมจะออกไปจากที่นี่หรือยัง
พร้อมสิ ข้าอยากจะออกไปจากที่นี่เต็มทีแล้ว งั้นเราไปกันเลย
มณีอาศัยผลัดขี่หลังเงือกพ่อ แม่และลูกสาว ว่ายน้ำกันได้5 คืน นางผีเสื้อสมุทรกลับมาถึงถ้ำจึงรู้เรื่อง เกิดอาการบ้าคลั่ง โมโห ว่าแล้วจึงรีบตามพระอภัยมณีไปอย่างไม่รีรอ ไม่นานนักก็ตามทัน นางผีเสื้อสมุทรด้วยความแค้นใจที่ถูกหลอกให้ไปบำเพ็ญศีล จึงจับพ่อแม่ของนางเงือกที่มาถ่วงเวลาให้พระอภัยมณีล่วงหน้าไปก่อน พระอภัยมณีก็ขี่หลังเงือกลูกสาวต่อไป โดยมีสินสมุทรคอยช่วยระวังภัยจากผีทะเล ในที่สุดพระอภัยมณี นางเงือกและสินสมุทรสามารถขึ้นเกาะแก้วพิสดารได้ นางผีเสื้อสมุทรไม่สามารถขึ้นฝั่งตามไป เพราะอำนาจมนต์ของพระโยคีแห่งเกาะแก้วพิสดาร มาถึงตรงนี้นางผีเสื้อสมุทรได้ร้องไห้เสียใจ ต่อว่าพระอภัยมณีทำไมจึงต้องหนีตนด้วย
ทำไมเสด็จพี่ถึงทำเช่นนี้ ทำไมต้องพาลูกหนีฉันด้วย
ก็น้องไม่ใช่มนุษย์ น้องเป็นยักษ์ เรามันคนละสปีชีส์กัน ให้อยู่ด้วยกันมันเป็นไปไม่ได้หรอก ตัดใจแล้วกลับไปซะเถอะ
ไม่เด็ดขาด ในเมื่อเสด็จพี่ไม่ยอมกลับไปกับน้อง น้องก็จะฆ่าทุกคน นี่มันทำให้เราต้องพลัดพรากจากกัน โดยเฉพาะแก นางเงือกตัวดี
พอเถิดนางยักษ์อ้วน หยุดทำบาปทำกรรมได้แล้ว ในเมื่อเตือนกันดีๆไม่ฟัง ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ
พระอภัยมณีหยิบปี่ที่ตนได้ไปร่ำเรียนวิชามาเป่า ทำให้นางยักษ์เกิดอาการมึนงง วิงเวียนศีรษะ หน้ามืด ปวดหัว
โอ๊ย เสด็จพี่ ทำไมทำกับน้องเช่นนี้ น้องมันไม่ดีตรงไหน น้องอุตส่าห์รักพี่ ทะนุถนอมเสด็จพี่ ดูสิ แล้วสิ่งที่น้องได้กลับมาคืออะไร
หลังจากที่นางยักษ์ตายไปแล้ว พระอภัยมณีก็ได้อาศัยอยู่กับพระโยคีกัน ทุกคนก็อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างมีความสุข
สุดสาครเมื่อตอนเป็นเด็ก ยังตัวเล็กๆอายุได้3 ปี
คนที่ชมปรบมือไปด้วยปรบมือไปด้วย
เป็นท่าเกินใครเที่ยวแหวกว่ายในวารีฝูงมัจฉามวลมากมีสุดสาครขี่พเนจร แม่เป็นปลารูปร่างหน้าตาสวยเก๋ ทั่วท้องทะเลกลิ่นนางหอมฟุ้งขจร ใครข้ามนาทีหัวใจเปรมปรีหอมกลิ่นบังอ่อนวันหนึ่งนาคู่มาพักผ่อนมีนามกรพระอภัยมณี ทั้งสองรักกันผูกสัมพันธ์ยาวนานจนนางมัจฉาตั้งครรภ์พระอภัยนั้นได้จารรี เหินห่างนางมาเป็นเวลาตั้งหลายปี คลอดลูกกลางวารีอยู่กับฤาษีสอนวิชา อยู่กับหลวงตาได้5 6 ขวบมีเพื่อนยากที่รักกันมาลิงมังกรฤทธิ์กล้า น้ำกรคุกเข่ารับไม้เท้าจากหลวงตาพานิมังกรเหินฟ้า เที่ยวตามหา พระอภัยมณี ทั้งสองรักกันผูกสัมพันธ์เนานาน จนนางมัจฉาตั้งครรภ์พระอภัยนั้นได้จรรี เหินห่างนางมาเป็นเวลาตั้งหลายปี คลอดลูกกลางวารี อยู่กับฤาษีสอนวิชา อยู่กับหลวงตาได้5 ขวบอวบอัน มีเพื่อนยากที่รักกัน มานินมังกรฤทธิ์กล้า น้องกรคุกเข่ารับไม้เท้าจากหลวงตา พานินมังกรเหินฟ้า เที่ยวตามหาพระอภัยมณี
ปรบมือ
ยืนยืนยืน
งามแยงวังเวงเว้าสะดุ้งแล้วเลี้ยวแลชะเนหา เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไป ยังบรรพตเอ่ย มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเขาวันพันเกี่ยว ที่เลี้ยวรถก็ไม่คดหนึ่งในน้ำใจคนเอ่ย มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามารดา มักเป็นผลที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้ แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็น จึงเจรจา
เต้นเต้นเต้น
แม้นใครรักรักมั่งช่างช่างตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนะล้านนา รู้สิ่งใดไม่สู้ รู้วิชา รู้รักษาตัวรอด เป็นยอดดีเอ่ย เจ้าจงตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรัก เป็นศักดิ์ศรี ขอจบคำสำแดง แจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับตาเอ
เอาเต้นหน่อย เต้น เต้น เต้นหน่อย เออ เออ โอเค อ่ะ ขอบคุณพร้อมกัน
อ้าว